สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปทำงานกันเช่นเคย เรามีงานหลายอย่างมากที่บ้านลูกค้าหลังนี้ ขณะที่คุณลุงกำลังทำงานอื่นอยู่ ป้าอ้อยก็เลยถือโอกาสมาลองหัดประกอบเก้าอี้ดู เก้าอี้นี้เราเคยประกอบมาแล้ว จะลองดูซิว่าตัวเองมีความสามารถแค่ไหน อายุ หกสิบสอง แล้ว ไม่ได้แก่เกินไปกับการทำงานง่ายๆ เช่นนี้ในกล่องจะมีคู่มือมาให้ และมีอุปกรณ์ต่างๆ เราเพียงต้องการใช้สกรูอีกหนึ่งอันเท่านั้นเอง เรามีทั้งสกรูแบบใช้มือธรรมดาแมนนวล และเป็น power screw ค่อยๆทำไป ค่อยๆจัดแยก ว่าส่วนไหนคือส่วนไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าป้าอ้อยทำได้สำเร็จไหมเก้าอี้ที่ต้องทำนี้มีอยู่ทั้งหมดสองตัว ก็ต้องมาลองดูว่าเราสามารถทำมันได้เรียบร้อยทั้งสองตัวไหม คุณลุงจะได้เอาเวลาไปทำงานอื่นให้เรียบร้อย นี่ไงเก้าอี้สองตัว เสร็จเรียบร้อย และถูกต้องด้วยค่ะ